เข้าไปตรงนี้ได้แล้วเราจะ
เขาได้
ในบ่อนั่นจะยังไงอ่ะ
ไป เขามีกล้องวงจรปิดด้วยถ้าเราขโมยนี่เขาจะรู้เลยว่าแต่ละคนนี่ มาจากไหนนี่วงจรปิดอยู่นี่ มีโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์โอ้โหอันนี้คือแบบสูตรมาตรฐานนะครับที่เขาใช้กันระดับโลกสากล
นี่กูใช้ระดับโลกอบต.
โอ้โหโอ้ยทอดแล้วทอดแล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่า มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวแรกนะครับมาแล้วครับมาแล้ววู้ เนี่ยโอ้โห นี่นะครับ
แล้วได้
ได้แล้วกูว่าที่ปลามันไม่กินของกูอะตะกี้มือข้ามเบรกกูอะ
ทำไมวะใช่เหรอ
ก็โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นไง
จริงเหรอ
เพราะมึงอะเพื่อนเพราะมึงปลามันไม่กินเบ็ดกูไง
เยี่ยมไปเลย
โทษมึงคนเดียวเลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าตัวที่สองตัวใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ด้วยแต่ละตัวใหญ่ๆอย่างเดียว ของคุณทอดนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บให้สามโลได้อยู่สามโลสี่โล อืมเดี๋ยวเราจะปล่อยให้หมดเลยเนาะแล้วเราก็ตกใหม่กัน ชุดนี้เราไม่เอาละ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับซังจากช่องเด็กดอยอินดี้อีกแล้วนะครับก็วันนี้ อย่างที่เห็นนะครับที่ผมถืออยู่นี่ก็คืออาหารปลาแล้วก็เบ็ดปลาอันเล็กๆนะครับ เรามีเบ็ดปลาแล้วเราก็ต้องไปตกปลากันแน่นอนนะครับซึ่งเป็นบ่อปลาที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านเราเองนะครับเป็นบ่อปลาของ ใครไม่รู้นะก็คอนเทนต์ในวันนี้คือเราจะไป แข่งขโมยปลากันนะครับว่า ใครจะขโมยปลาได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งมีเพื่อนๆอีกสองคนจากช่อง ดังมาร่วมกับผมด้วยนะครับวันนี้ไปกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับวันนี้
ไปดับสองรอบนะรอบแรกดับแม่งเอามาติดลงต่อ
ค่อยไปแนะนำตัวอีกทีที่บ่อปลาแล้วกัน ไป
บอกว่าชิบหายแล้วอย่างนั้นน่ะตามไป
เออ น้ำเยอะนะครับเป็นรถที่น้ำเยอะ โอ้โหเอาฟืนไปด้วย
เขาพร้อมที่จะไปย่างกินข้างบนเลยเลยเพื่อน
ใช่
ส่วนเรานี่ก็เป็นหน่วยสังเกตการณ์อย่างเดียว รอกินนะครับ
นะก่อนจะไปขโมยปลาเราก็ต้องมาหา
ขโมย
คันเบ็ดก่อนใช่เราต้องมาขโมยไผ่ก่อน ไม่ไผ่ใครก็ไม่รู้นะแต่เรา เราเอาแค่กิ่งก็พอละ
นี่ไง ที่เขาตัดเนี่ย
นี่มีเราไม่ได้นะทุกคน
โอ้โห
หักแล้วเลย
ไม่ใช่หรอกออกไม่ได้ดิ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
เออ ไผ่ก็ขโมยนะปลาก็ขโมยนะ มากันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดคน โอ้ใช้อันยาวเฮ้ยนี่คือวัดขนาดจากของตัวเองเลย ดูดีๆนะเว้ยเดี๋ยวเจ้าของไร่เขา <laughs> ผ่านไปผ่านมา วันนี้คิดว่าจะตกได้ไหมเราเนี่ย
น่าจะได้เรื่องอยู่ ก็ ไม่รู้อะไปดูเอา
ดูดีนะครับ ระหว่างตัดเนี่ยเจ้าของไร่เขาจะมาไล่เราเมื่อไหร่ก็ได้นะ เราก็บอกว่าเนี่ยจากช่อง Jungle Creative นะครับ
ใช่แล้วครับแกนนำผมเป็นคนบอกเองครับ
พาเรามานะ นั่นแหละใส่เสื้อเหมือนเหมือนผมเลยนะดูดิ มีตราม้าบินด้วย
ต้องม้าบินเท่านั้นนะฮะ
เหมือนของผมเลย แก๊งเดียวกันนะครับ
ติดมา
นะครับตอนนี้เราก็มากันถึงแล้วนะครับที่ไร่มะเขือของเรานะ
กล้วยได้
อ่าไปเก็บมะเขือกันนะทุกคนไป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 คนละ
ไม่ใช่ตกปลาไม่ใช่เหรองานนั่นแหละตกปลาไม่ใช่เหรอ
ร้อยแปดสิบ เอา พวกกูมาตกปลา
ถ้างั้นพวกกูต้องแบบเก็บกล้วยได้ไหมนั่นน่ะ
เห็นอีกทีนี่พวกกูได้อยู่ที่สอนอ
ใช่ไหม
นั่งนั่ง
ไปไป
นี่นั่งนั่ง
ยกอุปกรณ์แล้วเราก็ไปเก็บมะเขือ <laughs> ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อืมยกให้มึงคนเดียวเลยอันนั้นส่วนที่ตาก็ยกอันนั้น
นี่ก็
เดี๋ยวกูยืนเป็นกำลังใจให้ไป
แต่ละคน
นะครับลูกกระจอกผมก็เอาเบ็ดปลาแล้วก็เนี่ยมีคนแบกพร้อม เยอะมากเลยคนไป เราต้องมุดเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าไม่มีกุญแจ บ่อนี้เขามีเจ้าของนะแต่ว่า เราไม่รู้เป็นของใครนะเหมือนเขาปล่อยทิ้งไว้นานเกินเราก็เลยกะจะมาขโมยนะครับวันนี้
มุดเหรอ
จับกล้องดิ อย่าไปบอกว่าใครรู้นะพวกเรา
เข้าไปตรงนี้ได้แล้วเราจะ
เขาได้
ในบ่อนั่นจะ
ไป
ไป
ยังไงอ่ะก็คือตกข้างนอกเนี่ยเหรอ
เตรียมวิ่งนะทุกคนนะใครมีของอะไรก็ยื่นมาก่อน
ไปครับ
เอาไป
คือจะบอกว่าอยู่ข้างนอกบ่อตกใช่ไหม
นี่ไอ้พวกเนี้ยดูมาขโมยปลาเนี่ย
ดูหน้าไว้
ดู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 ไว้
โอ้นี่ใส่ขายาวดีกว่า
มีแต่คนมาขโมยปลา
อืม ไปไม่มีคัดแน่นอน
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวตัดออกนะ
โอ้โหโอ้โหมันเหล็กนี่หว่า
งอ
น่าจะเข้าอย่างนี้แหละ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นมีทางเข้าโอ้โหบ่อนี้เขามีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับทุกคน เขามีกล้องวงจรปิดด้วยถ้าเราขโมยนี่เขาเนี่ยรู้เลยว่าแต่ละคนนี่ มาจากไหนนี่วงจรปิดอยู่นี่ มีโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีระบบถ่ายเทน้ำแบบ อัตโนมัติโอ้โห เจาะบาดาลด้วย บ่อนี้นะครับมา โอ้ แล้วกูก็ไม่ช่วยเพื่อนยกของอะไรมาเลย
ไอ้สารนี้นี่ลึกไหม
ลงไปวัดดิเพื่อน กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ นี่นะครับมีคนเริ่มทำเบ็ดแล้วนะ
เตรียมละ
เป็นคนแรกที่เริ่มทำเลย ส่วนที่เหลือก็นั่งโม้กัน ไป อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับ
นี่มีกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่มีกล้องวงจรปิดด้วยพวกกูไม่น่ารอดแล้วเพื่อน การขโมยปลาครั้งนี้ไม่น่ารอดแล้ว ลึกไหม
เออแค่ตรงเนี้ย
อืมไม่เป็นไรมึงตกน้ำเดี๋ยวพวกกูเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างบน ของผมยาวแค่นี้นะครับทุกคนนี่ คนอื่นเขายาวกว่าผมเยอะนะ
กูตกไปแล้ว
ต้องการแค่นี้ มั่นใจแค่ไหนวันนี้กี่ตัว
สักยี่สิบตัวพอละ
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเขามาเห็นพวกกูว่าขโมยปลาเขาอยู่นี่ หนีไม่รอดสักคนเลยเนี่ย
เฮ้ยถึงจังหวะ
ถ้าเขาดูกล้องวงจรปิดของกูอยู่
ทำใจทำใจให้โดนจับด้วยเพื่อน
ตอนนี้เราก็เริ่มตกกันละคนที่ทำเสร็จเป็นแรกๆก็คือ
ไฟออกได้เลย
ผมนี่แหละ ส่วนลูกกระจอกผมแต่ละคนนี่มัน
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่เชี่ยวชาญไงก็เลยทำช้าหน่อยนะครับ นะอย่างคุณโจ้เนี่ยกำลังหาสูตรกันมัด ที่มัน
มันมันใช่ตรงนั้น
ดีอยู่
มัดยังไงจาน
แล้วมันเป็นแค่
เอ่อมัดยังไงก็ได้ให้แน่นไอ้นอน
เฉยๆตัวเนี้ย
ลูกนี้มีไว้ทำไมวะพี่ซัง
มาแล้วครับปลามาแล้วครับ
ซัง
ฮะ
ลูกนี้มีไว้ทำไมวะ
ไม่ไม่รู้ว่ากูก็ไม่ใช้เหมือนกันไอ้นอน
ไม่ใช่เนาะ
อืม ผ่านมากว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตกได้สักคนเลย พวกเรากลับบ้านเลยเนาะท้อแล้วว่ะ
สองชั่วโมงแล้วยังมัดไม่ได้
อืม <laughs> สองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมึงยังมัดไม่ได้เลย
อ้าวว่ะโจ
กูจะเสร็จแล้ว
ไม่คุณไปถึงโจ
พวกคุณพวกคุณทำอะไรอยู่กันครับเนี่ยฮะ
ผมมัดแล้ว
ติดตากำลังตั้งใจ
ดูเล็บซะก่อน
ไหน โอ้อันนี้คือแบบสูตรมาตรฐานนะครับที่เขาใช้กันระดับโลกสากล
นี่ นี่กูใช้ระดับโลกอบต นี่เลยฮะเดี๋ยวจะไปตัดไอ้ส่วนที่มันเกินมา
โอ้โห อืมนี่แหละสวยมากนะ
ใช่เล็บใช่ไหม
อืมปองต้องดูเป็นตัวอย่างนะเนี่ย
เออใช่
อืม
มันต้องมัดแบบนั้นมัดแบบมาตรฐานบ้านๆนะเพื่อน
อืมใช่มาตรฐานบ้าน
นี่ก็ดูสิ
บ้านนี้
นี่อยู่แล้วเนี่ย
ๆไหนดูสิ
โอ้ยมันสูตรมาตรฐานนี่หว่าเฮ้ย
โอ้อันนี้ก็สูตรมาตรฐานเหมือนกันว่ะ
นี่สุดไม่ได้มาตรฐานนะ
โอ้ยทอดไก่ป๋องนี่มันเทพจริงเลยว่ะสมแล้วที่อยู่ในช่องอ่า Jungle เฮียสักอย่างหนึ่งอ่ะอืม
ทีนี้ก็มาวัดกันเลยว่าไอ้สูตรมาตรฐานกับไอ้สูตร
อ่าสูตรมาตรฐานไก่สูตรบ้านๆเนี่ยใครจะตกได้วะ
ใช่ ท้าเลยอ่ะ
อืมโอ้ของกูมาจ้ะมา มาแล้วมาแล้ว
ยัง
มาแล้ว อุ้ย
จะบอกว่ากูไม่ต้องใช้เหยื่อกูแบบ
สามชั่วโมงผ่านไปนะครับ ยัง ไม่ได้สักตัวเลย ปลาก็เยอะอยู่นะ เนี่ย โอ้โหโอ้ยทอดแล้วทอดแล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่า
อุ้ย
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวแรกนะครับมาแล้วครับมาแล้ววู้ เนี่ยโอ้โห
ฮ่าฮ่า
นี่นะครับ
บอกแล้วไม่ใช่ลูกลอยหรอก
ได้แล้วทุกคนจะได้มีกำลังใจหน่อยนะครับโอ้ยไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ย
สุดยอดนะโอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้โห พอกับไซส์ตัวเองเลยนะครับ
แน่นอนดูเชือกดิแค่เนี้ย
โอ้โหเฮ้ยเอาลูกลอยออกเอาลูกลอยออก
ไม่เป็นต้องใช้เวลาเราสัมผัสเอา
เออเอาไปโคตรเจ๋งอะตัวแรกมาแล้วนะครับ
ยอดนะครับน้องๆ
ซื้อซื้อมามาซื้อเอาหลับไปแล้ว
ได้แล้วได้ย่างหอมหมก
ได้ละพวกกูไปอยู่ตรงที่ทอดให้หมดเลย มีอะไรใส่ปลาไหมวะ มึงออกไปได้ไงวะสึ ปวดท้องเหรอ จะคลอดละ ปวดท้องไปขี้เพื่อน ผมจะไปทำ อุปกรณ์ใส่ปลามานะครับเนื่องจากว่าเราได้ปลามาละหนึ่งตัว นะฮะ ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะ ฝีมือคุณทอสนั่นเอง จอด นี่ครับ ตัวที่สามนะครับ คนที่ตกได้ก็คือ
สุดยอด
หมักหนุ่มผู้หล่อเหลาเอาการคนนี้นะครับ
ก็จะได้นะครับ
อืมสามตัว
น้ำพักน้ำแรง
<laughs> ตัวที่สองเป็นจังหกจานป๋องตกได้
ตัวส้มๆถึงจะตัวเล็ก
ใช่ ตัวที่ใหญ่ตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ
ถึงจะตัวเล็กแต่แตกต่างนะครับ
โอ้น้องฟอร์ดตกได้ตัว ตัวที่สองนะครับ
เลือก
ปลานิลอยู่น้ำลึกนะครับตัวใหญ่อยู่น้ำลึกตัวเล็กอยู่น้ำตื้น
เอาขังแม่ง
นี่มาอีกตัวแล้วลืมถ่ายฉากที่ดึงได้ว่ะ อันนี้ สวยสวย
นี่เป็นสวยตัวนี้สวยอยู่
ค่อยได้คนละตัวสองตัวแล้วว่ะ คนที่ยังไม่ได้ก็ตอนนี้ก็มีแค่ หน่วยไอตัวสองเบ็ด <laughs> แล้วก็มีกู แล้วก็มีไอเนี่ยไอหนุ่มเนี่ยป่านี้ยังแกะเบ็ดยังไม่ได้ <laughs> มึงทำไปท่าไหนเนี่ยเบ็ดมันติดอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ตัดไว้ไง
อือหื
แล้วก็ไม่ได้ดู
อโอ้ทีนี้ก็พันกันซีซัวเลยแล้วก็อีกคนนึงนะครับตอนนี้อาหารเป็นพิษนะครับ นอนล่วงป่วยแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนั้น ใช่ฝั่งนั้นเปล่าวะ หลุดหมดเลยนะเว้ย
ใส่โหลดหมดนี่
หลุดหมดเลยนี่แฮวกันทั้งแก๊ง นึกออกมาข้างนอกก็ได้ เออใช่แหละฝั่งนี้แหละ
นี่เนาะ
ยัดได้ไหมล่ะ ยัดได้ก็ยัดไปเลย อืมเอาหินทับซะหน่อย เพื่อความ แน่นครับแล้วเราตีตาก็
เฮ้ยเฮียแล้วมัน
เฮ้ย อย่าอย่า มึงยัดได้มึงยัดได้ผิดรูที่ตา ยัดได้ผิดรู
โคตรเยี่ยม
เกือบไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย
เกือบแล้วชิบหาย
ต้องแกะต้องแกะ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นเย็บอันนั้น
เกือบเอารูตูด
ปล่อยลงน้ำต้องแกะตรงนี้ก่อนนะต้องแกะตรงนี้ เออ
อืม
เริ่มมาเทียตัวสองตัวตัวนี้เกือบไปแล้วปล่อยลงน้ำเฉย กูว่าที่ปลามันไม่กินของกูอะตะกี้มึงข้ามเบรกกูอะ
ทำไมวะใช่เหรอ
ก็โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นไง
จริงเหรอ
เพราะมึงอะเพื่อน
เอากูใช่ไหม
เพราะมึงปลาแล้วไม่กินเบ็ดกูไง
เยี่ยมไปเลย
โทษมึงคนเดียวเลยนะเนี่ย จริงเนี่ย
ลำไม่ได้ลำไม่ดีเท่าปีเท่ากอง
ใช่เดี๋ยวกูต้องข้ามของมึงคืนนะเพื่อน นะ เนี่ยกูต้องข้ามของมึงคืนนะเพื่อน
ไม่ใช่ข้ามปุ๊บนี่กูได้ปลาเลยนะ
เนี่ย ข้ามกลับไปกลับมาเลย เนี่ยปลาไม่กินของมึงแล้ว
ความเชื่อใครมัน
<laughs> ปลาไม่กินของมึงแล้ว
กูอยากจะไปตบไอ้คนที่มันสร้างความเชื่อนี่
<laughs> ตีตาได้อีกตัวแล้วนะครับ
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วตอนนี้ตีตาตีตากับน้องฟอร์ด
น้อง น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดกับพี่ตาได้คนละสองตัวแล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติทอสได้เลยนะ
ใช่เลยตัวใหญ่สุดละเบ็ดผมก็ยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีกระวี่กระแววเลย
เจ้าของสาคือ
อ่ะ
ฮ่าฮ่าตัวที่สองตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวเออ ใหญ่ด้วยแต่ละตัวใหญ่ๆอย่างเดียว ของคุณทอดนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บให้
อาจารย์ อ่า ระวังไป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 
<laughs> นี่ทอดได้อีกตัวละไอตัวนี้นี่ไซส์พอๆกับของกูเลยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยเหรอ
<laughs>
กำลังจะถามเลย
ตัวนี้ปลามาเรื่อยๆนะครับตัวเนี้ยมีคนตกได้ติดต่อกันทีๆเลยนะตั้งแต่ทอด โยกมาปั๊บนี่ฟอร์ดป๊อปมาแล้วก็คุณวินก็ปั๊บมาอีกตัว ได้มาทีๆแล้ว แต่กูยังไม่ได้นะครับทุกคนตอนนี้ เพราะอะไรวะ ไอ้ป๋องมันข้ามเบรดกูกูจำได้
มึงก็ข้ามมึงกูเพื่อน แม่งมือกูตอนนี้นี่แห้วแล้วตอนนี้
<laughs> กูต้องไปข้ามเบรดพวกนั้นคืนนะเพื่อน อันนะครับทุกคนหลังจากที่ผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงกว่า ผมก็ได้ตัวแรกมาแล้วนะครับนี่ สุดยอด ปลายี่สกนะครับ ตัวน้อยๆแต่ก็อร่อยดี เคี้ยวกำลังกรุบกรอบนะครับทอดอร่อยไซส์นี้ นี่ปลาตัวแรกในรอบวันนะครับ ซึ่งทุกคนก็ตกได้เรื่อยๆเอาละครับวันนี้เราก็ได้เวลากลับแล้วเพราะว่ามันก็เย็นละจะห้าโมงแล้วนะครับ ดูปลาที่พวกเราตกได้ในวันนี้นะครับอ่าได้เวลาปล่อยแล้วนะฮะ โอเค
ปล่อยเลย
โอ้โห ประมาณสามโลได้อยู่ สามโลสี่โล อืมเดี๋ยวเราจะปล่อยให้หมดเลยเนาะแล้วเราก็ตกใหม่กัน
จะบ้าเหรอ
ชุดนี้เราไม่เอาละ เราจะเอาไปทำกินต่อที่บ้านนะครับวันนี้เราขโมยปลาได้เท่านี้นะฮะไป ไปดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะครับที่คิดไว้ก็น่าจะเอาไปทอดกรอบนะครับ ไปกลับบ้านกัน แต่ละคนก็ กำลังเอาเบ็ดไปทิ้งนะครับ ทิ้งหลักฐานที่มาขโมยปลาวันนี้
ข้างๆบ่อได้นะ
อืมเนี่ยแต่ละคนก็หน้าตาก็ทรงโจรอยู่แล้วนะครับ การกระทำก็ไม่พ้นจากหน้าตาเท่าไหร่
หายไปด้วยป่ะ
เอาแล้วเนี่ยไงตกปลาได้เยอะทำบาปเยอะเลยดู ขโมยปลาด้วย ตกได้เยอะด้วยทีนี้ก็เป็นเรื่องเลย
จริงๆอยากจะบอกเลยนะว่า ไอคนที่พูดพูดเนี่ยมันนำทัพมา
ขอบใจทุกคนมากที่มาส่งนะเดี๋ยวหมดหน้าที่พวกมึงละกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวที่เหลือวัวปลากลับบ้านละเราก็พอแค่นี้แหละวันนี้โอเคป่ะเนาะ พนักงานเห็นไหมลูกกระจอกผมนี่มันใช้งานดีทุกคนเลยโอ้โห ตะกี้ผมล้อเล่นนะครับผมไม่ได้ไล่ทุกคนกลับนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ใช่ลูกกระจอกผมด้วยผมเป็นลูกกระจอกเขานะครับดูจากการแต่งตัวก็รู้ เราขโมยปลาได้แล้วเราก็จะย่างกินนะครับวันนี้ ตอนแรกว่าจะไปต้มทอดกรอบนะฮะ แต่ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเอาไงต่อไป ต้องได้
คุณว่าจะได้ยินเสียงเลอไหม
อืม
ได้นะ ไม่ มันเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงเลอ มันเป็นเสียงวัวร้อง
หลังจากที่ผมได้ไปอยู่กับบริษัท Jungle Media หรือว่าพี่โจโฉนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้ว่า การใช้โบท็อกที่ถูกต้องนั้นเป็นยังไง
อืม
ใช้โบท็อกเก่งเลยทีนี้ เดี๋ยวเขา
ไม่ต้องพูดถึงเขาก็ได้มา
<laughs> ตรงนี้ต่อนะตรงนี้ต่อ
ตลอด
โอ้ยนิ้วขาดเลยทุกคน ใครวะตะเกีย
เบียร์ที่กางเกงในมันซับเสียงได้อยู่ เบียร์ไม่ถอดกางเกงในแล้ว
ข่าวตรงนี้นั่นคุณเจนะ
อืม
รวมตังรวมตังเนี่ยเดี๋ยว
มูลนิธิบ้านกัญจนา กัญจนาพิเศษ
อนาคตต้องทำแล้วเลยพี่ หนึ่งทุ่มนะครับ
ไปหวยมีเป็นพันๆใบอ่ะ
ก็ได้เวลาที่พวกเรามาย่างปลากินกันแล้ว
เรา
นี่นะครับ
เราซื้อแค่คนละสองร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหม แล้วเราก็วัดดวงว่าเราจะถูกไหมอย่างนี้เฉยๆ
อร่อยมาก
เราไม่ได้กะจะเอารวยถึงขนาดต้องเอาสองแสนไปเหมามา
ยอดเลย นี่นะครับ
เพื่อดูว่าเราจะได้หนึ่งล้านหรือเปล่า
เมื่อกี้ใครทำอะไรอะ
ว่าแกหนมมาให้น้องกินนี่
นี่นะครับ อ่า
ไม่เอาอ่ะแกให้ตัวเองกินดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ต่อไปนะครับ
ว่ามีเสียง
อืมแต่เสียงตะกี้น่าจะเข้าแล้วมั้งเพื่อน
ดังชัดเจน
ใช่ ไปกูหิวแล้วกูต้องไปกินต่อแล้วกินไม่ทันคนอื่นแล้ว